หมากฮอสออนไลน์กระดานที่หนึ่ง เจอแต้ม สองพันหนึ่ง เจอตัดหน้านะครับ เป็นตัดหน้าทรงธรรมดา แล้วก็ขึ้นมาเป็นทรงปุ้ม จังหวะนี้ก็ค้ำสูงไป ต่อไปค้ำสูงอีกตัวครับ ขึ้นไปครับ ตอนเล่นคิดว่าได้เปรียบนะครับมาถึงตรงนี้ แต่เดินไปเดินมานะครับ กลับไม่ได้เปรียบ ต่อไปครับ เข้ากิน ดึงไว้ก่อนครับ จังหวะนี้เขาจะเปิดนะครับ สิบแปด สิบสาม แล้วก็ต่อสอง หนีฮอตมาก่อนครับ กดกิน ตรงนี้ไม่มีแพ้แล้วครับ พยายามบีบเอาชนะ ดูแล้วน่าจะชนะไม่ได้นะครับ สุดท้ายก็เสมอล้อเลียนครับ กระดานที่สอง เปิดเป็นทรงดาว คู่ต่อสู้เปิดทรงนี้ครับ เล่นเป็นอีโต้นะครับ จังหวะนี้ก็ต่อครับ แล้วก็กินออกข้างๆ คู่ต่อสู้เส้นครับ กดกิน ต่อตัวสูงทิ้ง ตัดสินใจไปตัวนี้ครับ หลบครับ ก็ตั้งใจนะครับว่าจะให้กินฟรี ไปกักนะครับ คู่ต่อสู้หมดตัวเดิน สี่ตัวกักห้าตัว จังหวะนี้มีทิ้งล่มนะครับ กระดานที่สาม เจอแต้มพันเก้ากว่าๆนะครับ เปิดเป็นสามเหลี่ยมสั้น ทรงนี้เราขึ้นหมากมาตรฐานนะครับ ชนะหมด ชนะหมายถึงเราต้องเดินให้ถูกด้วยนะครับ ไปตัวนี้ครับ จะต่อ ยี่สิบ สิบหก นะครับ ต่อลงไปกินสอง คู่ต่อสู้ปิด กินสองครับ ต่อไปครับ หมากมากกว่าหนึ่งตัวครับ มีชนะกับเสมอ แต่ควรจะชนะนะครับ คู่ต่อสู้เข้าตานี้ครับแพ้ง่าย กระดานที่สี่ครับ กระดานสุดท้าย เล่นเป็นห้าแต้มครับ คู่ต่อสู้มาตรฐาน ก็แปลงเป็นกองโจรครับ ไปตัวนี้ครับ จังหวะนี้นะครับ อ่าผมเดินหกไปเก้าครับหลอกให้คู่ต่อสู้ลงมาครับตาสิบเปิดให้กินนะครับ ทิ้งร่มกินสอง แต้มนี้ง่ายนะครับคู่ต่อสู้เห็น แต่ไม่เป็นไรครับเรากดกิน ผมหมากข้างกระดานนะครับ ล้อมหมากกลางกระดานไว้หมดแล้วนะครับ จังหวะนี้ถ้าปิด โดนสิบสอง สิบหก กินกี่ต่อนี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต่อเลยนะครับถ้าปิด คู่ต่อสู้เห็นนะครับยอมเสียหนึ่งตัว จังหวะนี้ครับโยนครับ กินสี่ต่อ